สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Pumpim อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ ใส่แว่น <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าพักหลังๆที่ใส่คอนแทคเลนส์เนี่ย มันทำให้เราตาแห้งนะคะ แล้วก็ปวดตามากก็เลยพักมาใส่แว่นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ถ้ายังไม่คุ้นตากันก็ พยายามคุ้นเอาไว้นะคะ <laughs> โอเค วันนี้นะคะปิ่มก็จะมานำเสนอคลิปวิดีโอ favorite of มีนาคม ใช่ เดือนมีนาคมนะคะเเดือนนี้มี favorite อยู่ หก อย่างนะคะ เดี๋ยวจะเก็บไฮไลท์เอาไว้ทีหลังสุด โอเค ถ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันเลย อย่างแรก Healthy Mix นะคะเอ่อแต่ว่าตัวนี้เป็นซีรั่มของ Bourjois นั่นเอง Bourjois Healthy Mix Serum ตัวนี้นะคะ คือตัวนี้เนี่ย คือปิ่มเคยมีเป็น foundation นะคะ ที่มันเป็นฝาสีขาวแล้วขวดใหญ่กว่านี้นิดนึงนะคะ แต่ชอบตัวนี้มากกว่าเพราะว่าตัวเนี้ยให้ความ light แล้วก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันบางเบากว่าค่ะ ด้วยความที่มันเป็นซีรั่ม มันจะบางเบากว่า แล้วก็ให้ความที่ มันจะให้ความ dewy มากกว่านะคะ ตัว foundation ตัวนั้นปิ่มซื้อมา ตอนแรกกลัวมัน drop ไง ฝาขาวอะปิ่มซื้อมาเป็นรู้สึกจะเป็นสี ห้าสิบเอ็ด นะ แต่ว่าตัวเนี้ยปิ่มใช้ ห้าสิบสอง นะคะ สีวานิลวานิลา อ่า แบบคือไอตัวฝาใสๆอันนั้นอะปิ่มใช้แล้ว คือซื้อมาเผื่อกลัวมัน drop อะไรอย่างงี้ไงระหว่างวันใช่ปะ ปรากฏว่าไม่ drop จ้า ไม่ oxidize oh my god อืม ก็ต้องแบบพยายาม bronzer อะไรเงี้ยให้มันไม่วอกจนเกินไปอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้ซื้อมา ซื้อมาแบบว่าพอดิบพอดีกับสีผิวว่าวันนี้ปิ่มก็ใช้นะคะเนี่ย คือมันรู้สึกแบบเอ่อให้ความเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ย ปกปิดนิดหน่อยนะคะ แต่ปิ่มชอบตรงที่มันเกลี่ยง่ายแล้วเนื้อมันจะเหลวกว่าตัวเอ่อ foundation นะคะ แล้วก็กลิ่นหอมแบบ fruity อืมกลิ่นหอมแบบผลไม้กลิ่นแบบธรรมชาติกลิ่นธรรมชาติธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะ คือชอบตัวนี้มากคือตอนนี้ใช้ทุกวัน ปิ่มใช้สี ห้าสิบสอง ปิ่มขอชมเลยนะคะ บี เอ ของ Bourjois สาขาเซ็นทรัลพระรามเก้า น่ารักมากคือ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแบรนด์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเคาน์เตอร์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นเราแต่งหน้าไปโทรมมากเลยนะคือเราแบบเราโทรมอะ คือแบบแต่เขา treat เราดีมากเราเลยรู้สึกว่าแบบเออน่ารักจังแตกต่างกับแตกต่างกับแบบแม็กอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ อย่าไปพูดถึงเลยโมโหเฉพาะหมายถึง บี เอ นะคะ คุณภาพสินค้าเนี่ยไม่ต้องไม่มีปัญหาเลย อยู่ที่ บี เอ อย่างเดียว จะไม่ซื้อก็เพราะ บี เอ Mac เนี่ยแหละ อย่างที่สองนะคะยังเป็นของเอ่อ Bourjois เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือ bronzing primer ตัวนี้ นะคะ คือข้างในเนี่ยมันจะเป็น มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันเป็นครีม bronzer นั่นแหละ อืม ใช่แล้วเห็นไหม คือ มันจะมีกลิ่น กลิ่นเหมือนช็อกโกแลตเค้ก เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเค้กชิฟฟ่อนช็อกโกแลตอะ หอม ส่วน texture นะคะ มันจะเหมือน มันจะเหมือนมัชเมลโล่ค่ะ มันจะดึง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 นิ่มๆอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่แนะนำ สำหรับสาวผิวเข้มนะคะ เพราะว่ามันมีสีเดียว เนี่ยสีมันก็จะอยู่ประมาณนี้ เห็นไหมว่ามันจะไม่ได้เป็น bronzer ที่แบบว่าเข้มมากอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าของปิ่มอย่างเงี้ยปิ่มก็ไม่ได้เป็นคนขาวมากหรืออะไรนะคะ คือเราก็ค่อนข้างจะจะคล้ำนิดนึงด้วยแหละ เออ ยังใช้แล้วโอเค แต่ว่าถ้าคล้ำไปมากกว่าปิ่ม ปิ่มรู้สึกว่ามันจะไม่เห็นสีของเจ้าตัว bronzer ตัวนี้นะคะ ชอบกลิ่นก็หอม ต่อไปเป็น Eye Palette เป็น Eye Shadow ที่คุณภาพดีมาก ดีสุดๆ ชอบมากกว่า Urban Decay อีกนะคะ นั่นก็คือ Lorac Pro นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นเอ่อรู้สึกว่าจะเป็น Lorac Pro สอง นะคะ Pro หนึ่งเนี่ยเอ่อ Lorac หนึ่งจะเป็นสีดำ แพ็กเกจจะเป็นสีดำ อันนี้จะเป็น Pro สอง จะเป็นสีเทานะคะ ก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ อ่า สีข้างบนเนี่ยจะเป็นสี เอ่อ matte ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนข้างล่างก็จะแบบเป็น shimmer ทั้งหมดนะคะ pigment ดีมากคือใช้ แบบ ประหยัดอะคงใช้ไปอีกนานอะอ่ะลองสีให้ดูนะคะ สีน้ำเงิน ไม่ได้ถูนะ แค่อย่างนี้เฉยๆนะ ดูดิ เข้มมากอะ โอ้ คือคือเข้มอะเอาจริงๆ สีแรกเลย ปาดครั้งเดียวนะ ดูดิ เนี่ย คืออะไร เฮ้ย คือมันชัดจริงๆอะค่ะ แล้วปิ่มแตะนิดเดียวนะ คือตอนแรกไม่รู้ไง แตะฟึบปาบเออเข้มเข้มเข้มไป เออทำทำไง คือแตะเบามากเลยค่ะ คืออันเนี้ยคือเริ่มแตะน้อย อย่างของ Urban Decay ปิ่มยังแบบฟึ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 บนี่ อันนี้ต้องแตะ แล้วค่อย แล้วค่อยแบบเกลี่ยด้วยนะ เพราะว่า pigment มันเข้มมากจริงๆค่ะ คือมันดีมาก คิดว่าชาตินี้คงใช้ไปอีกนาน <laughs> แนะนำ แล้วมันบางด้วยค่ะ คือมันพกพาง่ายอะไรเงี้ย ก็ ลองดูนะคะสาวๆ ต่อไปเป็นแป้งนะคะ ยี่ห้อ เป็นแป้งของ MAC มันคือ Mineralize Skin Finish นะคะ ปิ่มใช้สี Medium Plus ข้างในก็คือชอบตรงที่มันเป็นแบบ magnet อะ เออ อะไรเงี้ย ชอบเสียงปิดมันจังเลยอะ เฮ้ยโรคจิต <laughs> ก็เปิดมาข้างในก็จะเป็นกระจกที่ไม่ค่อยชัดมากนะคะ แล้วก็มีแบบใสๆ เป็นพลาสติกครอบเอาไว้ เป็นแป้งที่ปิ่มเอาไว้ใช้ลงใต้ตา เพราะว่าถ้าลงทางหน้าแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันจะ มันจะมันมันเร็ว มันแบบ เร็วกว่าพวกแป้งฝุ่นอย่างของ Three หรือของ Laura คือมันไม่คุมมันนะคะว่าง่ายๆ ปิ่มเอาไว้สำหรับลงใต้ตา พอเราลงคอนซีลเลอร์เสร็จใช่ไหมก็เอาแป้งตัวเนี้ยเซตใต้ตา ปัดออกมาแล้วหน้ามันจะนวล แต่ว่าไม่ได้ผ่องแบบ แป้งชาแนลนะคะ คือมันนวลเฉยๆ มันจะเนียนอะไรเงี้ย แต่ว่าอย่างของ Three อย่างเงี้ย มันจะให้ความ matte เออ แล้วก็มันจะดูแห้งกว่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะให้ความ dewy ด้วย ต่อไปมาถึงตัวที่สี่ ห้า ตัวที่ห้าก็คือลิปสติกนะคะ MAC สี เอ่อ Ravishing เป็นสีส้ม ซึ่งปิ่มใช้อยู่แต่ว่ามีผลิตภัณฑ์ก่อนหน้านี้ด้วย เป็น lip liner ที่บอกว่าเป็นตัวเด็ดเนี่ยแหละ เป็นสีส้ม เห็นไหม สวยนะ คือตอนแรกตอนแรกกลัวว่าจะทาไม่ได้ เพราะว่าเราปากใหญ่ใช่ป่ะ แต่เนี้ยพอทาออกมาแล้วแบบ มันสวยอะแต่นี้ไม่ได้ทาเดี่ยวๆนะคะ มี combination ด้วย อ่ะ สีจะแบบเนี่ย มันสวย มันดี แต่แบบตอนทาออกมา มันจะได้มันมันจะไม่ส้มแป๊ดนะคะ มันจะส้มแบบมีติ่งชมพูนิดๆอะไรอย่างเงี้ย เออ ชอบ แล้วก็ติดทน ทนพอสมควร แต่ไม่ถึงขนาดแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ long wear อะไรเงี้ย ไม่ใช่ ต่อไปตัวสุดท้ายที่ proudly present ก็คือนี่เลยจ้ะ มันคือ lip liner นะคะของ Too Faced อืม Perfect Lip มันมีทั้งหมดสี่สี อีกสีหนึ่งก็คือสีแดง ซึ่งปิ่มรู้สึกว่าปิ่มไม่ได้ใช้ ปิ่มก็เลยไม่ซื้อมานะคะช้อปปิ้งอย่างมีสตินะจ๊ะสาวๆ มันตกแท่งละประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ หรือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ เนี่ยแหละค่ะ คือสองคือตอนแรกปิ่มมีสีนี้ก่อน สี Perfect Spice อ่าเราชอบ ก็เลยแล้วบวกกับ M Quartier เปิดอยู่หน้าบ้านคือบ้านปิ่มใกล้ใกล้ M Quartier มาก ก็คือห้างใหม่ของ Emporium ใช่ไหมคะ บ้านปิ่มใกล้มาก คือแบบนั่งแว้นมอไซค์วุบแป๊บเดียวอะหนึ่งนาทีถึงอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบเออลองไปซื้อไปดู Sephora ใหญ่มาก คือบอกเลยว่า Sephora ใหญ่มาก คือเราแบบ เราเข้าไปแล้วเราน้ำตาจะร่วง คือ Sephora ใหญ่มากจริงๆ คือใหญ่กว่าเซ็นทรัลเวิลด์ใหญ่กว่าเออสยามเซ็นอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ <sighs> คือดีอ่ะ เออ เอากลับมาเรื่องลิปนะคะ อ่ะตอนแรกปิ่มมีสี Perfect Spice อ่ะ ก็เลย ไปล่ามาอีกสองสี ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นสีม่วง มีสีม่วงแต่จริงๆแล้วไม่ใช่จำผิดนะคะ อันนี้ก็คือสี Perfect Nude นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Perfect Pink ชื่อเรียกง่ายดี อันนี้ Pink Nude Spice และอีกอันนึงน่าจะเป็น Perfect Red มั้งถ้าปิ่มจำไม่ผิด ไม่รู้ว่าเดาเอา อ่ะ เรามาดูคุณภาพกัน อันนี้ Perfect Nude ก่อนนะคะ อันนี้แอบเลอะนิดนึงอะเอาตรง เอาตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ อันนี้คือ perfect nude นะคะ perfect spice เนี่ยมันจะน้ำตาลกว่า อ่ะ เห็นไหมว่ามันจะแบบกึ่งน้ำตาลกว่านิดนึง มันจะเข้มกว่านิดนึง อันนี้คือปิ่มแบบทาแบบให้มันเข้มๆนะคะ จะได้แบบเห็นสีชัดๆ อันนี้คือ perfect pink นะคะ อยากบอกเลยว่าปิ่มทารอบเดียวจบทั้งวัน อ่ะ แล้วปล่อยให้มันแห้งแป๊บหนึ่งนะคะ เชื่อไหมว่าเอามือถูอ่ะก็ไม่หลุด สีเนี้ยคือปิ่มเอาสี perfect nude นะคะ ลงก่อนหนึ่งรอบ แล้วก็ค่อยเอา ravishing ของ MAC เนี่ย ลิปสติกเนี่ย ทาทับอีกรอบหนึ่งนะคะ มันก็จะได้สีแบบอย่างเงี้ย เพราะว่าบางทีเรารู้สึกว่า นูดมันนูดไปหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็เลยเพิ่มสีส้มอะไรเงี้ย รู้สึกว่าแบบ เออดีชอบอะไรเงี้ย อ้าวแห้งยังอ่ะคุณ โอเคแห้งละ ดูนะคะ อืม เชื่อยัง คือ เชื่อยัง คือรู้ป่ะ ปิ่มใช้แบบทิชชู่อะลบไม่ได้ ลบไม่ออก คือต้องไปเอาแบบ cleansing อะลบถึงจะออก คือ คือมันดีมาก แล้วปิ่มเคยลองเอาแบบน้ำผ่านนะคะ ไม่หลุดเลย ไม่หลุด จริงๆ คือเอาจริงป่ะ คือแค่ถ้าถูแค่นี้ไม่หลุดอะ น้ำก็ไม่ น้ำก็แบบไม่สะท้านอะ บอกเลย คืออันเนี้ย proudly present มาก คือมันดี มันดีจริง ปิ่มเคยมี lip liner ของ ของ Chanel นะคะ เอ่อ นักเรียนซื้อให้ อ่า เหมือนเขาเพิ่งกลับมาจากสกอตแลนด์อะไรเงี้ยซื้อให้ ถ้าน้องเพรสดูอยู่ก็ สวัสดีลูก <laughs> คือนักเรียนปิ่มชื่อน้องเพรสนะคะ เป็นเด็กที่น่ารักมาก สวย สวยมาก แต่เรียนหมอ สวยมากอะ เออ มีออร่าความเป็นดารามาก ไม่ แต่นางเรียนหมอ สวัสดีลูกน้องเพรส <laughs> ถ้าน้องเพรสดูอยู่นะจ๊ะ Hello ก็ นั่นแหละค่ะ คือจะบอกว่าตัวนั้นน่ะสีสวยมากของ Chanel มันจะเป็นสีแบบกุหลาบอะไรเงี้ย คือปิ่มชอบมากเลยนะ ตอนที่ได้มาชอบมาก แต่ เวลาที่เขียนเนี่ยปิ่มรู้สึกว่ามัน มัน มันระบายยากอะค่ะ ด้วยความที่มันเป็นดินสอด้วยอะไรเงี้ย มันระบายยากแต่สีสวยจริง แต่ความติดทนก็ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้อยู่ดี คือตัวเนี้ยเขียนง่ายด้วยความที่มันเป็นเนื้อครีม อ่า เป็น auto pencil มันก็เลยเขียนง่ายนะคะ แล้วมันลื่น แล้วมันเกลี่ยง่ายมาก แล้วยิ่งถ้าเราทาสมมติแบบเราทาลิปมันก่อน ก่อนที่เราจะแต่งหน้าใช่ป่ะ แล้วพอเราแต่งหน้าเสร็จแล้วเมมลิป ลิปมันออก แล้วทาตัวเนี้ย มันลื่น แล้วมันแบบ แล้วมันดี แล้วมันติดทนนาน แล้วคือมัน โอค่ะ คือควรมีไว้ในครอบครองสักสีหนึ่งมันได้จริงๆอะเออมีแต่ว่ามีแค่สีเดียวก็ก็อยู่นะ แต่ว่าถ้าจะมีไว้อุ่นใจเหมือนปิ่มก็ก็ได้อะไรเงี้ยหมดแล้วกับ favorite ของปิ่มนะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะ ก็มีเท่านี้แหละ มันเยอะมากหรอกเยอะมากมีเยอะก็เสียเยอะใช่ไหม <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ ปิ่มก็ลาไปก่อน ถ้าอยากถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็อย่าลืม subscribe กันนะจ๊ะ subscribe กันนะจ๊ะ <laughs> ย้ำย้ำพูด subscribe แล้วเหมือนสับตะไคร้เลยเนาะสับตะไคร้ subscribe อย่าลืม subscribe แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันนะคะ แล้วถ้าอยากให้ปิ่มทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์กันลงมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย